เคล็ดลับเล่นเกมยังไงให้ได้วันละหมื่นนะคะ อันนี้มีคนทำได้แล้วจริงนะวันละหมื่นสำหรับน้องคนไหนพอมีเวลาวันละชั่วโมง2ชั่วโมงเพื่อจะเล่นเกมนะคะเขาเรียกว่า GameFi นะคะ อันนี้มันอยู่ที่ว่าฝีมือของน้องๆแหละว่าน้องมีฝีมือในการเล่นเกมหรือเปล่าในการที่จะชนะในด่านนั้นหรือเปล่านะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าน้องคนไหนนะมีฝีมือเล่นเกมอันนี้พี่เป้แบบขอคารวะ น้องก็อาจจะได้เงินได้โทเค็นกลับมานะคะแลกมาเป็นเหรียญโทเค็นแล้วน้องก็สะสมเหรียญโทเค็นหรือเปลี่ยนจากโทเค็นนั้นให้เป็นเงินดอลลาร์ก็ได้ หรือถ้าน้องคนไหนตอนนี้บอกว่ายังไม่มีฝีมือนะ น้องก็สามารถที่จะไป scholarship ได้คำว่า scholarship คือหมายความว่ามีนักลงทุนเขาลงทุนพวกเสื้อผ้าพวกอาวุธต่างๆให้กับเรานะคะ ในการที่จะชนะในด่านนั้นๆนะ น้องลองเข้าไปดูคำว่า scholarship แล้วน้องลองเข้าไปตกลงกับเขาดูนะว่าน้องขอสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์นะคะเขาอาจจะตั้งเงื่อนไขมาก็ได้ว่าเขาได้ประมาณสัก60น้องได้40น้องเป็นคนเล่นเกมน้องจะได้ 40% แล้วเขาเป็นนักลงทุนในการหาอาวุธต่างๆเพื่อที่จะมา support ให้น้องเนี่ยชนะในด่านนั้นนะเขาอาจจะขอ 60% ก็ได้นะคะตรงนี้ถ้าน้องได้โทเค็นกลับมาแล้วน้องก็ต้องมาแบ่งเขานะคะแต่ข้อดีคือมี portfolio ของตัวเองได้ในด่านนั้นน้องสามารถที่จะเหมือนกับเสริมสร้างทักษะของตัวเองขึ้นมาได้นะสมมุติว่าน้องผ่านด่าน A ด่าน B ด่าน C เรียบร้อยแล้วเนี่ยคือน้องจะเป็นคนที่เก่งน้องสามารถที่จะทำ portfolio ตัวเองว่าฉันเคยผ่านด่านนี้แล้วใครสนใจให้ฉันเล่นเกมคุณมาลงทุนกับฉันสิคือมันสามารถทำได้ในโลกของ Metaverse คนไหนชอบเกมแนวไหนอย่างของพี่เป้ตอนนี้ยกตัวอย่างนะพี่เป้จะชอบเกมเกี่ยวกับเรื่อง Space ก็คือ Somnium Space นะคะเป็นเกมที่ฮิตในอเมริกานะแต่มันก็ไม่ได้ฮิตมากเหมือนกับ Sandbox หรือ Decentraland หรือ Axie Infinity นะคะมันจะไม่ค่อยดังไม่ค่อยตุ้มตามเท่าไหร่แต่ว่าเป็นเกมที่สำหรับคนที่ชอบ Space อะคนชอบเกี่ยวกับเรื่องอวกาศพวกนี้เขาจะชอบเกม Somnium Space นะคะตรงนี้ถ้าน้องชอบแนว Space น้องก็สามารถที่จะไปเล่นเกม Somnium ได้แต่ถ้าเกมดังๆที่ตอนนี้เขาแบบทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยพวก Sandbox พวก Decentraland พวกนี้ค่ะเขาจะทำเป็น Metaverse เป็นเรื่องเป็นราวมีพวกบริษัทยักษ์ใหญ่แบรนด์เนมยักษ์ใหญ่เข้ามาลงทุนใน Sandbox ใน Decentraland เรียบร้อยแล้วนะคะ Adidas ก็เข้ามาลงทุนใน Sandbox เรียบร้อยแล้ว แล้วน้องก็สามารถที่จะไปสร้างเป็นอาณาจักรของตัวเองได้ถ้าน้องมีที่ดินใน Sandbox นะก่อนหน้านี้ Sandbox ราคาที่ดินมันก็ไม่ค่อยแพงมากแต่อย่าถามว่าตอนนี้ราคาที่ดินเท่าไหร่นะคะคือไม่รู้ค่ะ คือพี่เป้ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ไม่ได้อัปเดตเกี่ยวกับเรื่อง Sandbox เลย แต่ถ้าอัปเดตเนี่ยก็คือว่าตอนนี้คือมีนักลงทุนหลายคนเนี่ยเข้าไปลงทุนใน Sandbox เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น Sandbox มันจะเป็นอีกหนึ่งที่แพลตฟอร์มที่คนเข้าไปเล่นเยอะมาก แพลตฟอร์มไหนที่มีคน traffic เข้าไปเล่นเยอะๆ แพลตฟอร์มนั้นจะทำเงินให้เราได้เยอะนะคะทำเงินให้ได้เยอะยังไง ถ้าที่ไหนมีคนที่นั่นขายของได้แน่นอนนะคะ น้องขอให้น้องมีสินค้าอยู่ในมือน้องสามารถที่จะไปขายพวกฝรั่งขายพวก คือพูดง่ายๆเหมือนกับถ้าเรามีของมีเสื้อตัวเนี้ยไปขายในป่าไม่มีคนเข้าไปในป่าเลยเราจะขายเสื้อตัวนี้ได้ไหมขายไม่ได้นะคะเปิด เว็บไซต์ของพี่เป้เนี่ยใน Sandbox เนี่ยมันสามารถที่จะขายเสื้อตัวนี้ได้ด้วย คือบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบแล้วแต่จิปาตะใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วคนมันเข้าไปมันมี traffic ในนั้นเยอะอ่ะมันสามารถที่จะทำเงินให้เราได้เยอะนะคะแล้วน้องคนไหนนะเก่งเกี่ยวกับเรื่องของ 3D นะการออกแบบ3มิติสามารถออกแบบเสื้อผ้ามาขายได้ใน Sandbox เลยนะอันนี้แบบ คือถ้าน้องคนไหนอย่างที่พี่เป้แนะนำไปอ่ะน้องคนไหนยังไม่รู้เส้นทางตัวเองว่าฉันจะไปทำธุรกิจอะไรวะเพิ่งจบมาใหม่ๆเนี่ยให้น้องไปเรียนเสริมเกี่ยวกับเรื่องของ 3D เลยนะการออกแบบโมเดลต่างๆออกแบบเสื้อผ้าออกแบบเฟอร์นิเจอร์ออกแบบบ้าน ออกแบบทีวีโซฟาตู้เย็นต่างๆนานาเนี่ยไปเลยค่ะไปเรียนออกแบบเลยนะอันนี้แบบน้องทำเงินได้จริงๆในโลกอนาคตเลยนะจริงๆน้องคนไหนที่ยังมองไม่เห็นค่าของการที่ ในโลกอนาคตเนี่ยมันจะทำเงินให้เราได้จริงเหรอมันทำเงินให้แล้วจริงๆนะคนที่เขาเล่นเกมวันหนึ่งวันละชั่วโมง2ชั่วโมงเขาทำเงินให้ได้หลักหมื่นจริงๆนะเพียงแต่ว่าเขาจะต้องฉลาดในการเล่นเกมคุณน้องเนี่ยจะต้องไปหา scholarship คือนักลงทุนเข้ามาลงทุนกับน้องน้องก็เป็นผู้เล่นเกมนักลงทุนเขาก็ลงทุนพวกอาวุธต่างๆให้กับน้อง support อาวุธต่างๆให้กับน้องพอได้โทเค็นมาก็แบ่งกันตามสัดส่วนเงื่อนไขเท่านั้นเองนะคะนี่นะพี่เป้ก็มาแนะนำเรื่องของ GameFi นะคะน้องคนไหนนะพอมีเวลาชั่วโมง2ชั่วโมงเข้าไปเล่นเลยจ้าเข้าไปเล่นเกมที่ตัวเองชอบนะอย่าไปเล่นเกมที่ตัวเองไม่ชอบถ้าไปเล่นเกมที่ตัวเองชอบเนี่ยเราจะแบบสามารถที่จะอยู่กับมันได้สามารถที่จะทำมันซ้ำๆได้นะคะแต่ถ้าไปเล่นเกมที่เราไม่ชอบเนี่ย มันไม่สามารถที่มันจะอยู่กับเราซ้ำๆได้อะมันจะเบื่อมันจะแบบโอ๊ยวันนี้ไม่อยากเข้าไม่อยากเล่นเลยว่ะไปหาจุดที่ตัวเองชอบจุดที่ตัวเองรักจุดที่ตัวเองรู้สึกว่าทำแล้วไม่เบื่อทำแล้วมันแบบ มันฟินอะนะ เราไปหาจุดนั้นนะคะถ้าน้องๆคนไหนนะคะ ชอบคลิปแนวนี้นะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ใต้ข้างล่างมาให้พี่เป้เห็นด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เป้ทำคลิปต่อไปนะ ยังไงแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย